สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ คลิปนี้ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่พัทยา เพื่อไปพบปะพูดคุย สังสรรค์แด่มิตรภาพพอได้หายคิดถึง แล้วต่อด้วยไปจอดนอนหาดจอมเทียน มาดูสิคะว่าเราจะได้ตำแหน่งจอดนอนตรงไหน บรรยากาศริมทะเลวันนี้จะเป็นยังไงนะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ลงมารับด้วยสิไปด้วย
พระอาทิตย์ตกดินได้เวลาสังสรรค์แล้วค่ะ <laughs>
ได้แต่ห่วงใยเพียงแต่เธอข้างเดียว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวเกินกว่าความหวังดี แค่รักคนเดียวก็พอ ก็สุขใจ ไม่รักช่างเธอ งมงายต่อไป
เมาแล้วคืนนี้หลับฝันดีค่ะ ตัดภาพเช้ามาที่หาดจอมเทียนเลยแล้วกัน <laughs>
ขับต่อไปบนถนนจอมเทียนสาย 1 อีก 1 กิโลเมตร
ถึงแล้ว หาดจอมเทียน แสงแดดแจดจ้าขนาดนี้ ขับรถชมพื้นที่โดยรอบกันก่อนค่ะ
4 ทุ่มถึงตี 5
หาดเล็กๆซอยนี้ดูน่าสนใจดีเหมือนกัน ร่มรื่น แต่คงต้องมาแต่เช้าถึงจะมีที่จอด ไม่งั้นสายๆมาตามคลิปเลยค่ะ ไม่มีที่จอด แวะเติมพลังกับอาหารร้านนี้กันก่อน มาโซนนี้ทีไรไม่เคยพลาด รสชาติถูกปากดีค่ะ หลังจากขับรถวกไปวนมา รอให้แสงแดดเบาซะหน่อย ได้ตำแหน่งที่จอดแล้ว มาชมบรรยากาศกันค่ะ ที่นี่จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตก บ่ายๆแบบนี้ แดดยังคงร้อนอยู่ เปิดแอร์ลุงดำ นอนชมวิวชิลๆเลยค่ะ พอเมฆปกคลุม แดดเริ่มเบาลง ออกมาชมบรรยากาศโดยรอบกันหน่อย ไปเดินหาอะไรกินกันค่ะ หลังจากไปเดินช็อปได้ของแซ่บๆมากินท่ามกลางบรรยากาศริมทะเล หันไปมองอีกทีคนเริ่มทยอยกลับกันหมดแล้ว เราก็จัดการเก็บของขึ้นรถเตรียมตัวเข้านอน คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ มาชมบรรยากาศยามเช้าริมทะเลหาดจอมเทียนกันค่ะ เช้าๆแบบนี้น้ำทะเลปริ่มๆบวกกับเสียงคลื่นเบาๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ หันไปอีกด้านแสงแดดเริ่มสาดส่อง คงได้เวลาเตรียมตัวพร้อมออกเดินทางกันต่อ บ๊ายบายไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่นะหาดจอมเทียนชลบุรีที่จอดนอนฟรีดูแลตัวเอง เรายังคงอยู่ในโซนนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ